ไม่ชอบกินแครอทกินอะไรได้อีก จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เรารู้อยู่แล้วว่าแครอทเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเรา เราควรต้องกินใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีสารสีส้มเนอะสารสีเหลืองแบบนี้ก็คือเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ใช่ไหมคะ ซึ่งวิตามิน A เนี่ยก็สำคัญในหลาย ๆ ส่วนแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ คราวนี้เนี่ยแต่มันจะมีคนบางคนค่ะที่ไม่ได้ชอบกินแครอทแบบนี้ สิ่งที่เราควรกินก็คือที่มันเป็นผลไม้สีส้มๆเหลืองๆค่ะ อย่างเช่นนะคะฟักทอง อย่างเช่นมะละกอสุก อย่างเช่นมะม่วงสุกแบบนี้ก็ได้ แต่มะม่วงสุกก็ระวังเรื่องน้ำตาลฟรุกโตสในมะม่วงนิดนึงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบกินอันนี้ เราก็ไปปรับกินอย่างอื่นเนี่ยแหละค่ะ จะหาวิธีดูแลสุขภาพในแบบฉบับของตัวเราเองได้นะคะ แล้วถามว่าตัวเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันดียังไงก็คือมันช่วยในการบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ยังช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้กับเราด้วยนะคะ และอันเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเราด้วยนะคะไอตัวเบต้าแคโรทีนตัวนี้ก็ลองดูค่ะว่าเราชอบอะไรก็กินแบบนั้น กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้แล้วจะเอาสารอาหารหรือว่าเอาอาหารหรือว่าเอาทุกๆอย่างมาฝากกันอยู่เรื่อยๆในการดูแลสุขภาพนะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ